สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นเฉลยใบงานนะครับในชั้นป .5 นะครับใน unit 5 นะครับเรื่อง Clothes นะครับเรื่องเสื้อผ้านะครับ ในใบงานนี้นะครับก็ให้เขียนนะครับ ตัวอักษรที่หายไปนะครับ แล้วก็ จับคู่นะครับอากาศกับเสื้อผ้านะครับ ก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับว่าอากาศมีอะไรบ้างนะครับในนี้ก็จะมี snowy นะครับหิมะตกนะครับ A นะครับ B ก็จะเป็น rainy ฝนตกนะครับ cloudy นะครับก็จะเป็นมีเมฆเยอะนะครับ sunny ก็จะเป็นแสงแดดจ้านะครับ ตัวอย่างอันแรกคือ jacket นะครับ J กับ C ที่ อยู่ที่มันหายไปนะครับ jacket นะครับ J A C K E T jacket ก็ตรงกับ A นะครับ ต่อไปครับ boots นะครับ B O O T S boots นะครับรองเท้าบูทนี้ใช้ ก็มีหลายประเภทนะครับ ใช้ใน snowy ก็ได้แล้วก็หรือจะเป็น rainy ก็ได้นะครับ A นะครับ A หรือ B ก็ได้ตรงนี้นะครับ ต่อไป sweater นะครับ เสื้อ sweater นะครับ เสื้อกันหนาวนะครับ นะครับแบบสูงลงไปนะครับ A นะครับ cap นะครับ cap ก็จะเป็น D นะครับ sunny นะครับเป็นกันแดดนะครับ sunglasses นะครับ sunglasses นะครับ D นะครับ ต่อไป sandals นะครับ sandals นะครับรองเท้านะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ จะเป็น D นะครับ ส่วน sandal นี้ไม่แน่ใจว่า อากาศที่เป็นในส่วนของ cloudy เนี่ยมีเมฆเยอะเนี่ยจะเป็นเครื่องแต่งกายอะไรนะครับ ก็สามารถใช้เป็น C ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ coat นะครับ A นะครับโซ coat นี่คือกันหนาวนะครับ ต่อไป short pants นะครับกางเกงขาสั้นนะครับ ก็ D หรือว่า C นะครับ C ก็ได้ D ก็ได้นะครับ short pants นะครับ shirt นะครับเสื้อเชิ้ตนะครับ D นะครับ หรืออาจจะเป็น C ก็ได้นะครับ ตรงนี้ gloves นะครับถุงมือนะครับ B นะครับ rainy นะครับ ต่อไปครับ skirt นะครับ C หรืออาจจะ D ก็ได้นะครับ ตรงนี้เพราะ ไม่สามารถ ครูก็ไม่แน่ใจนะว่าใช้ใน อากาศอะไรนะครับ ก็ปกติจะเป็น cloudy ก็ได้ หรือจะเป็น sunny ก็ได้นะครับ ต่อไป scarf นะครับ scarf ผ้าพันคอนะครับเป็น A นะครับ sunny เอ้ย snowy นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเฉลยใบงานในส่วนของ Handicrafts นะครับ นะครับ นำคำใต้ภาพนะครับ ที่กำหนดให้นี้มาเติมลงในช่องว่างนะครับออกเสียงกันก่อนนะครับ vase นะครับแจกันนะครับ bag กระเป๋านะครับ pot หม้อนะครับ basket ตะกร้านะครับ umbrella ร่มนะครับ skirt กระโปรงนะครับ mat เสื่อนะครับ bed เตียงนะครับ picture รูปภาพนะครับ watermelon แตงโมนะครับ Weaving ก็คือถักทอนะครับ ก็ bag นะครับถักกระเป๋าทอกระเป๋านะครับ basket ตะกร้านะครับ skirt กับกระโปรงแล้วก็ mat เสื่อนะครับ carving คือการแกะสลักนะครับ bed ตามภาพนี่คือ bed เตียงนะครับ ที่เป็นส่วนของไม้งานไม้นะครับ watermelon นะครับแตงโมนะครับ painting ก็ picture นะครับกับ umbrella นะครับในส่วนของ paint ตรงร่มนะครับ pottery งานปั้นนะครับก็เป็น vase นะครับแจกันนะครับ แล้วก็ pot นะครับหม้อนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนต่อไปก็คือ Herbs นะครับ herb สมุนไพรนะครับ สมุนไพรนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูประกอบได้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้ตอบคำถามนะครับ What herb is good for a cold นะครับ สมุนไพรอะไรที่ดีสำหรับ การแก้หวัดนะครับ ก็ shallot นะครับหอมแดงนะครับตามตัวอย่างนะครับ What herb is good for diarrhea นะครับ diarrhea ท้องร่วงนะครับ ก็ guava leaf นะครับ ใบฝรั่งนะครับ ต่อไป What herb is good for skin disease นะครับ สมุนไพรอะไรดีสำหรับโรคผิวหนังนะครับ ก็ garlic กับ galangal นะครับ galangal นะครับ ข่านะครับ garlic คือกระเทียม galangal คือข่านะครับ What herb is good for a cough นะครับ ดีสำหรับการกับแก้เลือกแก้ไอก็ ginger ขิงนะครับ What herb is good for box jellyfish wound นะครับ Sea morning glory นะครับผักบุ้งทะเลนะครับสำหรับแผล แมงกะพรุน แมงกะพรุนกล่องนะครับ แมงกะพรุนกล่องนะครับ What herb is good for a sore throat นะครับ แก้เจ็บคอก็lime มะนาวนะครับ ต่อไปนะครับเขียนประโยคนะครับ Ginger is good for a cough นะครับ ขิง ดีสำหรับ แก้ไอนะครับ แก้ไอนะครับ ต่อไปครับ Sea morning glory is good for box jellyfish นะครับ wound นะครับอ่านว่า wound นะครับ เมื่อกี้โทษทีนะครับ wound นะครับ wound แปลว่ารอยแผลนะครับ wound นะครับ Sea morning glory is good for box jelly wound นะครับ แผลแมงกะพรุนกล่องนะครับ ต่อไป Garlic is good for skin disease นะครับ กระเทียมนะครับ ดีสำหรับโรคผิวหนังนะครับ แก้โรคผิวหนังนะครับ Lime is good for a sore throat นะครับ มะนาวนะครับ ดีสำหรับแก้เจ็บคอนะครับ แล้วก็ Shallot is good for a cold นะครับ Shallot นะครับ หอมนะครับ ดีสำหรับหวัดนะครับ Guava leaf is good for diarrhea นะครับ ใบฝรั่งนะครับ good ดีสำหรับแก้ท้องร่วงนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ